โทรแกล้งเหรอ อุ๊ย
ฮัลโหลค่ะ
สรุปเหรียญทองแดงรับไหมครับ
ไม่ได้รับค่ะรับเหรียญทอง
อ๋อเอาไปทำอะไรอ่ะ
มาเตรียมวุฒิ
โอ้โหรับกี่เหรียญเนี่ย
อ่าประมาณร้อยเหรียญ ทำไมอ่ะ
โอเคเดี๋ยวช่วยหารับให้
อ๋อขอบคุณครับ
โอเคครับ
วันนี้เฟสเริ่มกี่โมงอะพี่
หนึ่งทุ่มปะ
หนึ่งทุ่ม
เวลาเดิมเลย
โอเคพี่ ไอ้ที่มีถ่ายคลิปของสังกัดนี้พี่ไปปะเนี่ย
วันไหน
ที่ยี่สิบสามอ่ะ
ไม่น่านะ
เช็คเออโทนี่เช็ค rollback ไหม
เฮ้ยไปเต็มตัวได้แล้วเฮ้ย
โอ้ใช่ขอ
ไปเฟ้น
เพราะว่าเช็คอยู่ที่พี่สามใบ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดี
เลย
เออเดี๋ยวค่อยเอาให้ผมครับ
ไปเต็มตัวไปเต็มตัว
อ่า
โอเคครับ
เอาเราพี่ไปก่อนเลย
รับอีกหน่อยหกเก้าครับ
ไปนอนโรงพยาบาลก่อน
เอาเท่าไหร่
ไอ้หนูเดี๋ยวไปรอเอ็มโพเรียมเลย
แล้วลงผมเก็บเขาที่ก่อน
เอ็มโพเรียมได้ค่ะ
ใช่ ที่เขาจะไปรวมกันที่แข่งเฟสอ่ะ
แล้วไม่เอายามาเอามาแค่เจ็ดเม็ด
พี่โทนี่สู้ๆนะ
สวัสดีครับสู้ๆ
ครับผมสู้ๆครับ
สู้ตาย จะดูใช่ไหมเราวันนี้
เอ้ยเปมเดี๋ยวกูไปขายของก่อนเดี๋ยวกูมาเอานะล็อกปีกอะ
ขอสิบครับ หกเก้า
เอา เท่าไหร่ครับเช็คให้ผม
สู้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 
คุณ โอ๊ย
สรุปเหรียญทองอะทองทองแดงเอาไหมครับเนี่ยสรุป
ไม่เอาครับ มันต้องใช้ตั้งสี่สิบเหรียญนู่น
คุณชื่ออะไรครับ
ต้นช่องครับ
นึกว่าสลิม
เออเสียงเราคุ้นๆนะเนี่ย
รู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับคนเมื่อกี้
<laughs> ใช่ พี่เซราใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วผมชื่อผมชื่อแวน
อือฮึคุณแวน
แล้วช่องภาษาอังกฤษเป็นตัวอะไรบ้างครับ
L O D C H O N G ค่ะ
เบอร์เบอร์แล้วจ้องเบอร์อะไรนะ ยังไม่ได้เมมเลย
สี่หนึ่งสามสามแปด
ชื่อโคตรยาวเลย
เล่นเฟสไหมเนี่ยวันเนี้ย
เล่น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 
สู้ๆค่ะ
นี่
สู้ตายครับ
พี่เซราเบอร์สวยนะเนี่ย
ชอบอะไรมาวันนี้
หืม
ตีไปจบครับ
หนูหนูมีแล้วค่ะ
ไปจบครับมาเรื่องครับยืมตัวจบครับหน่อยได้ไหมครับ
ยังครับ ห้ามพักนะครับ
โอ้ไม่เหลือครับ แล้วปกติทำงานอะไรครับเนี่ย
อ่าทำงานขาว
โห
ทำทอง copper ทำไม้
แค่คิดก็เปื่อยแล้ว อันนี้คือของครบแล้วเหรอครับเหรียญทองไว้เนี่ย
อ่ะเหลือปูนนะคะ พอมีนิดนึง
อ่ะ
คอนเนอร์คะ
ไม่ไม่อะไม่อะ
ไล่ไล่ คะ เนอร์คะ หนีให้หน่อยได้ไหมคะ
ตำรวจตามคอนเนอร์เลย คอนเนอร์อยากเล่น ตามผมก็ได้นะ
อุ๊ยน่าน่ารักน่ารักจังเลยค่ะคุณคอนเนอร์
ได้หมด
ถ้าตำรวจมาก็เตรียมเข้าคุกเลยนะครับ
ทำไมต้องถือมีดอ่ะ
อ้าวแล้ว ไม่ถ้าถึงที่รัดตัวมันจะแบบว่างอขึ้นมาเลยเห็นปะ
อ๋อ
ใช่คล้ายๆเต้นอ่ะกดเต้นแล้วกด cancel นะครับมันจะไม่ต้องมารอ
มีแต่ไฟฉายอ่ะ
ถือได้เหมือนกัน แล้วกด cancel พอเวลามันเสร็จมันช้าไปนะครับ ไม่เบื่อเหรอแล้วทำงานขาว ก็ต้องทำเหมือนเนาะ
ใช่ ก็
รวยยังครับ
ไม่ค่ะ
เฮ้ยแต่เสื้อ
อยากได้แคปอะไร
เสื้อสวย
อยู่แล้ว
คอมดีนะครับอ่า โฆษณา เอาครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีฟ้า
สีทองได้ไหม
สีเหลือง แหม
เล่นเฟสกี่โมงคะ
เออเริ่มเริ่มเฟสหนึ่งทุ่มครับ จบครับยังไงสามเลขหกเก้าครับ
ยังพี่ยังยังยัง
พายทางไปจบเลย
แซมมีล็อกพี่กี่อัน
มีสิบหกครับพี่
อ๋อตัวผมเต็ม
ตามมา ตัวนี้ยืมรถแป๊บ
จบครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาเปลี่ยนไปศัลยกรรมมาแล้ว
ใช่นี่คือร่างจริง
อ๋อ
เลขหกเก้าครับ โอ้ยเชี่ยดวงดีนะเนี่ย เดี๋ยวเหรียญทองเดี๋ยวช่วยรับแลกให้ครับ
ขอบคุณครับ
รับเหรียญเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณแปดร้อยห้าสิบเก้าร้อย
แปดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อย
อ่ะค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบเก้าสภารับเท่าไหร่อ๋อโอเครับสูงกว่าสภาดี เดี๋ยวช่วยรับครับ
ร้านซันเมา
เอาเยอะใช่ไหม
ใช่
แล้วทำอะไรต่อครับเนี่ย
ไม่ทำอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตอมอ แต่เข้ามา
เอาอะไรน้องชาย
อ๋อได้ครับ
หกสิบสี่พี่
ไปเจอกันนะคะ
ได้ครับไว้ว่างๆผมจ้างขายยาด้วย
โอเค
ไอ้ซีโร่รถอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่
จองจุดสิบไว้หน่อยดิ
ได้ได้
ไม่ทันละ มันจะพูดไงดีอะจุดสิบไม่ได้พกไว้อะพกมอร์ฟีนก็ได้วะ มอร์ฟีนก็ยังดีมั้ง
ห้าพี่ห้า
กระเป๋าอะไรนะ
มึงมีแดงกับฟ้าเยอะป่ะ
มีตู้อยู่ตู้
เออ กูจะเอาเหลืองแรกอ่ะ
เอาได้เพื่อน
โอเคขอแรก
เอาจุดสิบ
พอสไปหนีเปล่า
ไอ้พ่ออยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
พ่อมา
โทรานี่โทรานี่
ครับ
โทนี่ทำอะไรอ่ะ
จะไปขายจุดสิบพี่
เออเอามึงถ่ายจี้ของคุยหน่อยนะ
ได้พี่
เออ
เราครับ
เศร้าเลย
เตรียมตัวเฟส
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวสุขภาพ ฮัลโหลเฮียมาแล้ว เก็บรถแป๊บ
ไม่ขายจุดสิบอ่ะ
จุดสิบตำรวจไม่พอครับ
เต็มที่นะครับวันนี้พี่เลิฟ
เต็มที่ครับคนที่อยู่หน้าไปเขาเป็นสิ่ง อะไรพี่
คือไอไอเฉินกับไอบางมันบอกว่าให้พี่มาซื้อมอร์ฟีนต่อกับเองอะ
ซื้อมอร์ฟีนต่อผมซื้อกับผมเลยเหรอ
เออซื้อซื้อเองอะพี่จะไปขาย
พี่จะซื้อขวดเท่าไหร่
มีขวดมันกูไม่รู้ว่าขวดเท่าไหร่ไง เอาเป็นราคาที่มึงซื้อมา
ราคาที่ผมซื้อมาเหรอพี่
เออมึงซื้อมาอะไร
คนสามสี่ร้อยมั้งพี่
อ่าแล้วมึงเอามาให้พี่พันขวดได้ปะพี่ซื้อหมดพี่ซื้อแค่พันขวด
ได้พี่แต่ผมต้องขายราคาแพงหน่อยนะเพราะตอนนี้ผมเงินผมหมด
เออ
ที่ผมไม่ได้ลดให้มันเพราะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เยอะแล้วพี่
คุณใช้พอสใช่ปะ
ค่ะแซมแซมสวัสดีนะคะแซม
พี่ลี
สวัสดีค่ะ
ต้องไปเทรดปะพี่จะไปเอาตังค์ให้เลย
เออพี่ยังไม่ เล่นเล่นก่อนไหมพี่เฟส
กี่โมง
เฟสมันหกโมงครึ่งต้องเริ่มแล้วพี่
หกโมงครึ่งเริ่มแล้วเหรอ
ใช่พี่
มึงจะขายพี่เท่าไหร่อ่ะไอ้โทนี่แป๊บนึงนะจะลองคูณเงินดู
ก็สามสี่ร้อยมอร์ฟีนขวดเท่าไหร่วะที่ขายให้ท
การการการ
อะไรนะพี่
ำมอร์ฟีนขวดเท่าไหร่
สองร้อยสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสามสองร้อยสามสองร้อยห้าสิบก็ได้พี่ถือว่าให้สุดๆฮัลโหลครับคุณแม่
แค่หน่อยดิ
โลแบ็กเปล่าใช่ปะ
งานโลแบ็กเปล่า
โลครับโลมาอยู่ที่ผม
ถ้าจะขายผมซื้อด้วยนะ
อยู่ที่โทนี่ใช่ไหม
ครับ
ครับงั้นไม่ได้จะได้ไม่ต้องไปแจ้งนายกครับ
ซื้อด้วยซื้อด้วย
โอ้โหเค
เหลือร้อยเดียว
ขายให้ได้ไม่ไม่หมดจริงๆก็ต้องเอาไปเก็บไว้ขายเหมือนกัน
เอางั้นพี่เก็บไว้เลยครับ
ขายขวดละสามร้อยอ่ะ
เอา
ขายอ่ะเห็นปะมันก็มีคนเอาอยู่ดีกูเลยเชื่อ แบ่งขายได้เว้ยแต่แบ่งขายให้ได้หมดจริงให้เยอะไม่ได้
ไปทำพร้อมกัน
ให้ได้ที่ได้แล้วกันโอเคไหมเดี๋ยวแบ่งขายให้ โอเคไหม เฮ้ยคุณเขา
เดี๋ยวผมไปขโมยที่นู่นเอา
เฮียคุณเขาก็ไปพันขวดแล้วไอ้สัตว์
พี่คุณแบ่งขายหนูบ้างนี่
ก็แบ่งไปสิแบ่งไปสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแบ่งผมเองพี่ผมมี
เราต้องเตรียมของใช่ป่าวะครับนะ
ใช่ครับพี่
ชิโร่พี่มึงนะ
ได้ได้
อะไรของมึง
กินอะไรดีวะ
กะเพราไข่ดาว
คะน้าหมูกรอบ
พะแนงหมูกรอบ
ไอ้ใครพูดพะแนงวะไอ้สัตว์แม่งเอ้ย
นี่ไม่ใช่ผม
โอ้โห
ไอ้ถิน
พูดชื่อนี้ไว้นะ
ใครครับบอส
ว่าไง เองไปหาคนติดรถด้วยเลย ไปหาคนในสภาติดรถด้วยเลย โอเคไอ้ถิน
เดี๋ยวบอสไม่ใช่
มันไม่อยู่
เอาไม่ได้พูดกับมึง
อ๋อ
อ๋อตกใจนึกว่าคนที่รออยู่ไอ้ถิน
ป่ากินอะไรอยู่ หนูยังเมื่อวานหนูยังถามไม่จบเลยอะ
กินฮะ กินกินที่ไหนลูก
เยี่ยเปล่าว่าถ่ายคล่องถ่ายสะดวก
อ๋อไฟเบอร์เอ็กลูก
ไฟเบอร์เอ็ก
เดี๋ยวเราหลังไมค์กัน เดี๋ยวเราหลังไมค์กัน
ของดีใช่ไหมครับ
ถินถินใช่ใช่ถิน คนนั้นก็ของดีนะถินน่ะ คนชื่อถินน่ะ
ก็ดีแต่น้องผม ไม่พูดดีกว่า
เชี่ยแม่งเยอะไอสัตว์นี่เยอะแป๊บเดียวแม่งเปลี่ยนแป๊บเดียวแม่งเปลี่ยน
นะกระดิดเกิน
เออ ต้องใช้คำว่าอีอีผู้ชายใจร่านพูดลอยๆนะไม่ได้ด่าใคร
นะใจเย็นนะ
โอเคโอเคพูดลอย
เขาเรียกว่าไม่ใช่แบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นผู้ชายที่บริหารเสน่ห์ได้ถูกต้องและคุ้มค่า
น้องผมเจ้าชู้ผิดตรงไหน
เรียกว่ามันเป็นการบริหารเสน่ห์เฉยๆ
คนเจ้าชู้ก็คุยหลายคนครับพี่
ใช่ครับ
คนเจ้าชู้คุยหลายคนครับพี่
ใช่
แต่ของผมอะเขาไม่รู้เลยว่าผมคุยอะไรบ้าง
ถูกครับบอสถูกอะไรครับบอสเนี่ยอะไรอ่ะ
ดีได้ไอ้นี่ยังเราพลิกยัง
หนูได้แล้วค่ะหนูมีสิบอัน
ต้องใช้ใช้ก่อนตัววะ
เออห้าสิบอะรอบเนี้ยตึง
ไปเตรียมตัวแล้วไปเจอเอ็มโพเรียมได้แล้ว
ได้ครับบอสโอเคครับ
เขาบอกว่าเนื้อคู่กันต้องหน้าคล้ายๆกัน แต่เดี๋ยวนี้เขาทำศัลยกรรมเหมือนกันแล้วมันคล้ายๆกันหมดเลยนะ
เออก็จริง